สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราพาน้องดีเทลมาเล่นเกมอะไรดีเทล
เล่นเกม งับจระเข้
งับจระเข้เฮ้ย หน้าตามันเหมือนปลาไหมปลาเหมือนจระเข้ไหม เข้งับหัว เป็นเกม
หนุ่ม
มัน Baby Shark ปะ Baby Shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อะไร เหมือนเบบี้ชักเลยอันเนี้ย
อ๋อ
คือจระเข้
โอเค
เบบี้ชักจะ
โอเค เราจะเล่นเกมจระเข้ เกมจระเข้หน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มันเป็นเกม เหมือนกับเกมอะไรนะ เหมือนกับตัวที่เราจระเข้ที่เราไว้กดฟันกันอะที่เลือกกดฟันอะ
เหมือนหนูอ่ะซื้อมาเลย
ใช่เหมือน เหมือนที่เราไปซื้อตาม ดี ไอ วาย หรือตามอะไรที่เป็นไอเคที่เราเอามือกดฟันอะ
แต่ไม่ใช่เป็นสิงโต
แต่อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเกมที่อยู่ใน Roblox เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเกมอันเนี้ยหน้าตามันเป็นยังไง
เขารู้อยู่แล้วว่าคือรูบอท
เขารู้อยู่แล้วเหรอ
ใช่
โอเค แต่จริงๆอะ
เมื่อกี้ป๊าป๊าด่าไปแล้วไม่ไม่ไม่ป๊าไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
ว้าวว้าวว้าว
โอเค แต่จริงๆอ่ะเข้ามาแล้ว แต่ว่า เขายังเล่นกันอยู่ รอสองคนนี้เขาแข่งกันก่อนนะ เห็นไหมเนี่ย
จริงๆไอรับดูแล้วเพื่อน
นั่น ตุยพอดีเลย ตามเราได้เล่นแล้ว แล้วจริงๆอ่ะเขามีเงินเห็นเงินทางขวามือไหม เงินมันสามารถซื้อโล่ป้องกันซื้ออะไรได้ด้วยนะ ถ้าเราเก็บเงินไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ป๊ามาหาหนูหน่อย
มันจะเริ่มเกมจะเริ่มอีก
ป๊า ป๊าไปตรงนู้น
ภายในสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
ป๊าไปตรงนั้น
ไปเก็บเหรียญกัน เราไปเก็บเหรียญทั้งหมดกันก่อน ดู winner เต้นใหญ่เลยป้าจะเป็น winner ของเขาได้ไหม
ไม่รู้สิเก็บก่อน
<laughs> โอเค
หนูว่าเงินเยอะ
เฮ้ยมีหนูด้วยอ่ะ นี่เขาให้เราเลือกฟัน
หนูก็คืออืม อืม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 
เอาเลือกยาง
อืมอืมอืม หนูไม่ได้เลือก
มาเลือก ป้าเลือกอันนี้ ป้าเลือก
หนูเลือกอันนี้
ฝั่งริม ดูซิว่าป้าจะดวงดีไหม อ่า พอเลือกเสร็จปุ๊บเราก็เข้าในปากจระเข้ อ่า เราออกมาทางว่าเทลดวงไม่ดี โดนคนแรกเลยเทล เทล เทลตุยคนแรกเลยเหรอ
หนูอ่ะนั่งเหมือนตอนหนูอ่ะนั่งเหมือนมือเมดเลย
ใช่อาเทลไปเทลช่วยเลือกว่าป้าจะเอาไหน อันนี้นะ ดูซิว่า
อันนี้
เทลจะดวงไม่ดีเหรอ
อันนี้
ไม่ทันแล้วเขาเลือกแล้ว ดูซิว่าป้าจะตุยตามเทลไปไหมแล้วเทลตุยคนแรกได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าป๊าป๊าป๊า
อ่าป้ารอด นี่คนนี้ตุย เกมแรกป้าจะชนะให้ดู
เขาไม่ตุยอ่ะ
โอ้แต่เขาซื้อโล่ก่อนนะ เอาไหนดิ โอเคอันนี้อันนี้ เฮ้ยอันนี้อันนี้ ดูนะว่าเราจะดวงดีกันไหม ไปเข้าไปในปาก
ป้าอย่าเหยียบหัวหนูนะ
อ้าวหนูเขาเหยียบหัวใช่หนูปะเนี่ยตัวเนี้ยหนูใช่ไหม หนูบ้านๆใช่ไหม
หนูดี หนูดีเทล
อ้าว นั่นมันตัวสัตว์ เขาแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยศาลพระภูมิเหรอ
แต่มาพูมกะตา
อ่าเราฟันกรามนะ
หัวมาคุมตกคุณตา
ลองดูนะว่าเราจะโดนเขางับไหม
หูกาดากะเยซูบอ จะดูใคร ป้า
ป้าเลือกแล้ว เดี๋ยวดูนะว่าป้าจะโดนงับไหม
เดี๋ยวหนูเลือก หนูช่วยป้าเลือก
แต่เกมหน้าป้าให้เธอช่วยเลือก อ่าเรารอดอีกแล้วอู้แต่เขามีโล่เห็นไหมเขาเอาเงินซื้อโล่ เราต้องซื้อมั่งไหม
ป้าได้เงินหนึ่งแล้ว
เนี่ยโล่ตรงเนี้ย ซื้อมั่งไหม
ให้ถึงอันนี้ก่อนดิซื้อโดได้
โอเคโอเค อ้าวไปตายหมดเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาจะเลือกผิดอ่ะ
คือเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเราตายหมดเลยอ่ะ เขากดอะไรเหรอ ฮะ ฮะ เนี่ย
แล้วเขาจะ
เข้ามาตายกันอีกแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ What happened
What is that? ป้าไม่ใช่ what happened What is that?
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อยู่ที่เขาชนะเฉยเลยอ่ะ เขาขี้โกงเราปะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าแต่เราไปเก็บเหรียญก่อนเร็ว จะเริ่มอีกสิบสามสิบสอง สิบเอ็ดป้าขโมยเหรียญเทลให้หมดเลยไหม
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวป้าจะต้องเป็นยูวินให้ได้สักเกมหนึ่งนะ มันเป็นเกมคลายเครียดเกมหนึ่งวัดดวง
ป้า อยาก ป้าอย่าเก็บเงินของหนูเยอะเด้นจะต้องเก็บอ่ะ
อ้าว มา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  มีไม่กี่ซี่เอง ป้าซีกนี้ เดี๋ยวป้าชนะสองคน
หนูเอาซีกนี้
แต่แต่ถ้าป้าชนะสองคนป้าจะซื้อโล่นะ หรือไม่เทลชนะสองคนซื้อโล่เราจะต้องชนะสักทีหนึ่งเกมเนี้ยเราเพิ่งเข้ามาเล่น ตีน้องดีเทลไปกดจิ้มจิ้ม เห็นจระเข้ก็เลยเรียกปลาเข้าไปเล่น ฮะเราชนะ เพื่อนโดน
หนูเลือกตามนั้น
โอเคโอเคเรียกปลาเข้าไปเล่นเกมเลยน่าสนใจก็เลยอัดเป็นแนวทางเผื่อมีคนสนใจที่จะลองเล่นดูปลาซื้อโล่แล้ว เผื่อเป็นสนใจเล่นเกมเกมกับพ่อลูก สนุกสนุกชิวๆใช่ไหม เอ้ยจะซื้อโล่เนี่ยนะ อ่าป้าโดนเลย จะดีป้าซื้อโล่ อ้าวป้าซื้อโล่แล้วทำไมป้าตายอ่ะ
ป๊าป๊าไม่ได้หนูมองไม่เห็นป๊า
แต่ป้าเสียเงินไปแล้วอ่ะหรือว่าโล่มันเก็บไว้ครั้งหน้าเหรอ
เป็น
เอาเทลเลือก เทลอะไรรุนเทลได้เทลสู้สู้เทลสู้สู้ เทลสู้สู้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  เข้าไป move move ไปในปากแล้ว ดีเทลชนะนะเฮ้ย เทลมีลุ้นป่ะ เทล เทลเทลมีลุ้น
แค่ชนะแล้ว
มามามา เทลมีลุ้นจะชนะกับเขาแล้วเทลจะได้เต้นตัวใหญ่ๆอยู่ข้างบนเนี่ย เอาเลือกเลยใช่ไหม เทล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 ดวงดีแน่เทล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  เทลเข้าไปในปากมุบไปในปาก <laughs> เกือบชนะ ไม่เป็นไร เก็บเหรียญเร็ว
เก็บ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 หนูเก็บให้หมด
โอเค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 
หนูเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เก็บเลย แต่ปลาซื้อโล่แล้วมันใช้โล่ไม่ได้ปลาไม่เข้าใจอ่ะ เราเพิ่งเคยมาเล่นด้วย ก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
ป๊าป๊าต้องเข้าถึงอันนี้ก่อนถึงจะซื้อโล่ได้
ไม่เกี่ยวนั้นมันสิบห้านาทีที่เราเล่นเราจะได้ของเราจะได้อะไรไม่รู้ว่าแวบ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 ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวเอานี้
มาเฮ้ยเล่นสามคนเราชนะแน่ทีเนี้ย ต้องมีสักเกมหนึ่งแหละ ปาเล่นไม่ได้อะ โอเคโอเค สามคนน้อยๆเร็วๆดีชอบ เทลโดนคนแรกเลย <laughs> เข้าไปเข้าไปเทลโดนเทลโดนเทลโดน <laughs> ไม่ป้าดวงไม่ดีเลยอ่ะ
ใกล้มาแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุ้นเทลก็ได้ เรามีตัวแทนอีกคนหนึ่งเทลเลือกดิ
หนูเลือกไม่ได้
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ป้าจะดูเทลโดนไหมทำไมคนน้อยจังอ่ะ หรือว่าเกมนี้คนเล่นน้อยนะแต่ปกติตอนแรกเราเข้ามาคนเต็มเลยใช่ไหม รอนานมากเลย เฮ้ยเทลดวงไม่ดีเหมือนป้าเลยทำไมเราไม่ชนะกับเขาบ้างอ่ะ เออ นี่เรามีไม่กี่คนแล้วเนี่ย มีอยู่สามคนเรายังไม่ชนะเลยเทล
ป๊าไปเก็บเหรียญ
เรา ฮะ
เก็บเหรียญ
โอเคโอเค
เก็บเหรียญ
เรามีแค่สามคนเรายังไม่ชนะเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ย เราจะไปอย่าไปเต้นตรงนั้นบ้างอ่ะ
แล้วเดี๋ยวอีกอันนึงอ่ะ หนูอ่ะจะให้ป๊าชนะ
มาปะ เอาดิ เอาเอาเอา กดไม่ได้อะป้ากดแล้ว ต้องชนะบ้างแหละอะ อย่างน้อยป้าต้องเข้ารอบบ้างแหละอะ
ให้ป๊าไม่
ต้องต้องให้คนชื่อวิวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยโดนสักทีหนึ่ง
หนูยัง
<laughs> ทางนี้เราโดนคนแรกเลย
หนูนอนเหมือนท่าตุยเหมือน เหมือนให้หนูท่าตุย
มีคนเข้ามาเพิ่มคนนึงแล้ว ตอนที่ป๋าต้องชนะหลักเกมเนี้ยแหละ ป๋าจะต้องได้เต้นกับเขาอยู่ข้างนอกบ้าง หนึ่ง สองสามเขาเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เราเหรอแล้วทำไมอยู่ดีคนเยอะแยะแล้วหายไปไหนหมดแล้วนะใช่ไหมตอนเราเข้ามาตอนแรกคนมันเยอะนี่ใช่ไหม เร็ว น่าเห็นไหม ป๋าได้เต้นแล้วเห็นไหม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  อ่า
ก็หนูอ่ะให้เงินรางวัลหนูอ่ะก็คือหนูให้ป้าไง
โอเค
นก
ทีนี้มีคนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้วเขาไม่รู้เขาดีดเซิร์ฟเวอร์เราไปที่อื่นเหรอหรือยังไงอ่ะตอนแรกคนเต็มเลยนะ
โอ้ย
ตอนนี้เรามีอยู่สี่คนแล้ว สี่คนก็ดีเกมไวดีใช่ไหม คนเยอะก็ นี่
ใช่นี้
เอาสิ <laughs> อ๋อเนี่ยมันซื้อ พอมันซื้อแล้วถ้าป๊ากดใช้มันจะใช้ ตอนแรกมันแค่ซื้อเฉยๆยังไม่ได้กดใช้ ไอเราก็ ไม่เข้าใจแต่ด้วยเพิ่งเข้ามา โอเค โอเค
ได้เลือกแล้วได้เลือก
เหลือสามคนจริงๆคนน้อยๆดีกว่าว่าไหม ใช่ไหม ตาตรงกลางเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ใช้ด้วยได้ใช้อ่ะใช้ต้องกดใช้ yes มันใช้แล้วเห็นไหม เราจะป้องกันตัวเองเหรอ เห็นไหมเทลเทลพอเทลกดใช้มันมีโล่ขึ้นมาเห็นไหม แต่ชนะป้าเหรออยากเต้น
อืมเราไม่ยับเดียว เราไม่ยับเดีย
<laughs>
วเราไม่ยับเดียว
ฟ้าโดนเลย โอเค แต่เทลมีสิทธิชนะคนชื่อวิวได้อยู่
ก็หนูมีข่าวหนู
โอเคเดี๋ยวรอดูนะ เทลอยากชนะเทลเลยเงินซื้อโล่ แต่เงินก็หาไม่ยากนะเพราะว่าเราเพิ่งกดใช้เงินมาอีกแล้วสามพัน เฮ้ยชนะเลยแทบไม่ต้องใช้ไม่ได้ใช้โล่เลยอ่ะ นั่นนั่นนั่นเต้นสวยด้วยอ่าหน้าหน้าหน้า อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อน
โอ๊ย
ต้องเก็บเงิน
เก็บเงินให้หมดเก็บเงินให้หมด
เกมนี้ปาต้องชนะเทล
เก็บเงินให้หมดเก็บเงินให้หมด
เกมนี้ปาต้องชนะเทล
ป๊าอย่าเก็บเงินหนู
โอเคโอเคไปเทลเก็บนะ เพื่อนแย่งกันหมดเลยทีนี้หมดหมดเลยปาเข้าไปหาเทลได้ไหมไม่ได้ มาคนน้อยๆสนุกดีออก คนเยอะๆใช้เวลานาน
ใช้นี้
ไม่ทันแล้ว
พัน
มามาดูกันโอ้ย
<laughs>
เทลโดนแน่ เทลโอ้โหป้าดวงไม่ดีเลยอ่ะ คนแรกเลยเกินไปไหม มีสี่คนโดนคนแรกเลย เทลไหน อีกแล้วเหรอ เราทุ่มทุนจังเราซื้อโล่อีกแล้ว เธออยากเต้นอีกเหรอ
ใช่
โอเคโอเค อ้าวเธอไม่เลือกอ่ะเขาเลือกให้เลย โดนแน่ เธอไม่เลือก อ๋อถ้าเราไม่เลือกหมดเวลาเขาจะแรนดอมเลือกให้ถ้าแต่เธอชนะ เย้
อีกอันหนึ่งก็ชนะแล้วเพื่อนต้องชนะมั่งนะ
ว่าเธอจะโดนเลือกเลือกเลือกเร็ว
บอก
นะเราต้องเป็นฝ่ายเลือกเราอยากให้เขาเลือกของเรา
นี่ดีกว่า
เอาไหนเลือกสักอัน อ่าเขาเลือกแล้ว ดูที่เธอชนะอีกไหม ไปเลย เฮ้ยชนะอีกแล้ว
ต้องซื้ออันนี้ก็ได้แล้ว
<laughs> เสียเงินฟรีเลยชนะสองรอบแต่ไม่ได้ใช้โล่สองรอบเลย
ต้องเก็บเงิน
<laughs> ต้องเก็บเงิน อ๋อแต่แต่ว่าเวลามันเวลาถ้าเราเล่นเรื่อยๆมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ เราเราไอ้ขีดข้างบนน่ะสมมติเราสิบห้านาทีแล้วเราได้ของแล้ว แต่ถ้าผ่านไปยี่สิบนาทีเราจะได้เงินแต่ได้เงินเท่าไหร่ โหได้เงินอีกสองพันถ้าเราเก็บ เราอยู่อีกห้านาทีเราได้เงินอีกสองพันเธอจะซื้อโล่ได้อีก
มันซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่ตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วไงตามป้ามั่งไง ก็อยากให้ป้าชนะมั่งดิ ป้าชนะแค่เกมเดียวเอง ก็เชิญอยู่ข้างฉันทำไม เออยังห่างดิ สี่คนจริง จริงๆเล่นเร็วดีสนุกดี คนเยอะ เดี๋ยวโดนคนแรกเลย
อยากโดนมั่งท่าน้องมันท่านอนเลย
เทลดวงไม่ดีแล้ว เอาอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
เขาจะออกไปแล้ว
เฮ้ยแย่งปลากดทำไมอะ
กดอันนี้ก็ได้
เทลดวงไม่ดีตอนแรกอ่ะแล้วเทลก็โดนกินไปแล้วอ่ะ แล้วเทลไม่แย่งปลาเล่นอ่ะแต่ดูได้ปลาจะดวงไม่ดีอีกไหม อ่าปลาชนะเลยเขาไปหมดแล้วอ่ะ เรามาแข่งกันสองคนปะล่ะ เอาปะล่ะ
เอา
มาดิ
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินให้หมด
เขาออกไปหมดแล้วใส่เขาไปหาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่คนเล่นเยอะๆใส่เขาต้องการคนเล่นเยอะๆ โอเค เราแข่งกับเราแข่งกันสองคนดีกว่า
ป้าไปเก็บเงิน
โอเคได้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 
ไปไม่ได้แล้วอะ
มา เราวัดดวงเลย ไปให้เทลเลือก เลือกจนพอใจยัง
พอใช้แล้ว
ป้าเลือกแล้วนะเลือกเปลี่ยนไม่ได้นะ มาดู ว่าใครจะดวงดีกว่ากันครับ ว่าใครจะดวงดีกว่ากัน เข้าไปเลย ปิด <laughs> ไปเห็นไหมล่ะ <laughs> โอเคโอเค คนไม่มีแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
หนึ่งต่อหนึ่งใครแพ้
อ่ามาอยากจะดวลหนึ่งหนึ่งกับไปตาหนึ่งใช่ไหม ได้ให้มันรู้ไปว่าใครอ่ะมันเจ๋งกว่ากัน ดวงเราสองคนอ่ะ ไปไป เล่นอีกเกมหนึ่งนะ ถ้าเธอเก็บเหรียญหมดเลย อ่ามา
ได้เงินเยอะแล้ว
เกมสุดท้ายเราวัดดวงกันสองคนให้ปาเลือกมั่งทีนี้เมื่อกี้ที่เทลเลือกก่อนเมื่อกี้ที่เทลเลือกก่อนปาเลือกก่อนปาเลือกอันนี้
อันนี้
ปาเลือกอันนี้เฮ้ย โดนแน่โดนแน่โดนแน่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไป
ป๊าป๊าน่าจะดวงไม่ดีอีกนะ
จริงๆแล้วป๊ากดยอมแพ้แหละ ถ้าป๊ายังชนะอยู่อะเทลอะ ก็ยังจะเล่นต่อ <laughs> โอเคนะเราต้องลาท่านผู้ชมแล้วแหละ
แต่หนูต้องเล่นตอน
พอก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันตอนหลังนะ
พอแล้วอีกครั้งหนึ่งครั้งท้าย
อ่าตัดสินเลยแล้วกัน ตัดสินเลยนะ เมื่อกี้นี้เราแพ้ชนะคนละหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เราตัดสินเลยนะโอเคนะ
ตัดสินใครเลือกใครเลือก
ให้ปาเลือกนะหรือเทลเลือกเป่าชุบเดี๋ยวว่าใครเลือก ยางยิงยาวปักเป่ายิงฉุบ ปาเลือกนะปาเป็นคนเลือกนะ ปาฟันนี้ อ่า มา ไม่มีแก้ตัวแล้วนะเกมเนี้ยแพ้คือแพ้แล้วนะไม่มีแก้ตัวนะ
อืม
เย้ยูฮูป๋าชนะ
หนูอยากออกเนี่ย
หนูโดนกินไปเลย โอเค นั้น โอเคนะ ไม่มีแก้ตัวแล้วป๋าชนะแล้วนะ โอเคนั้นเราต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมชิลๆสนุกๆเล่นกับลูกอีกเกมหนึ่ง
ชิวๆสนุกไปกระโดด
<laughs> โอเค ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องดีเทลด้วยนะครับ
ขอบคุณติดตาม มีเทปนะครับ
ถ้าเรามีเกมใหม่ๆเราจะมาแนะนำให้ทุกคน ได้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
ป๊าป๊าอย่าเพิ่ง
ย
ป๊าป๊า